สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวเกมมิ่งพิชิตนะครับวันนี้เรามารีวิวเจ้า Sougayilang นะครับH ไม่ใช่ PHX เบอร์ 5000 นะครับสี Red HP Pink Silver นะครับนะเป็นรอก ที่ผมชอบมากเลยนะ เนียน ราคาไม่เกิน3ใบแดงไม่ใช่3ใบแดงหรอกถ้าราคาเต็มมันก็ไม่เกิน6ใบแดงนะครับนะ โอ้โห นอบ แต่งกันด้วยลื่นปื๊ดครับดูดิ อย่างลื่น ตัวนี้เป็นระบบการตีกลับแบบเดือยนะแบบเดือยโบราณเลยนะ แบบเดือยโบราณมันไม่ใช่แบบว่าเดือยลูกปืนนะครับนะไม่ใช่เดือยวันเวนะครับนะ ข้อเสียคือเวลาวัดปลามันวัดโหดไม่ได้ไงคือมันต้อง กำสปูนไว้ไม่ก็วัดไม่แรงมากนะครับนะ คลิกเสียงก็เป็นระบบสปริงนะครับนะผมบอกเลย คุ้มค่านะครับนะ ถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆนะครับแล้วก็ max break เป็น12ปอนด์นะครับนะลูกปืนจะอยู่ที่1 บวก 2นะครับนะ เป็น1ลูกปืนตรงแกนชาร์จนะครับนะตรงประคองเฟืองทองเหลืองนะครับตัวหนอนทองเหลืองนะครับนะ ที่เป็นแกนตัวเฟืองแกนชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีบูท2ข้างซ้ายขวาตรงแขนนี้ตรงตัวหมุนนะครับนะ ซึ่งยังแต่ว่ามันเนียน แต่ว่าผมขันอันนี้ผมพูดตรงๆเลยผมก็มีการเช็คสเปคลอกข้างในแล้วนะ เฟืองเป็นอลลอยนะครับนะเป็นอลลอย เฟืองเป็นอลลอยแล้วก็จะตัวตูดแกนชาร์จตัวขาแกนชาร์จจะเป็นอลลอยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสมราคานะคุ้มเกินราคาด้วยนะครับนะ โรเตอร์นะครับนะโรเตอร์เป็นงานกราไฟต์นะครับไม่ก็ ABS นะครับงานเก็บสีแน่นอนไม่เนียนอยู่แล้วนะครับนะ ขนาดแบรนด์ดังๆยังไม่เนียนเลยครับบางทีนะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่กับการใช้งานไม่มีผลแน่นอนครับ ขอบ spool เป็นทรงเว้านะครับนะเป็นทรงเว้าโอ้เจาะรูลดน้ำหนักนะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับนะ อีกเสียง ลั่นๆนะครับสปริงทนแน่นอนระบบสปริงนะ ตัวนี้ก็ต้องระวังคลายเวลาใช้งานนะครับนะ เป็นเรื่องปกติของรอก spinning นะมันคลายหมดแหละ แต่อยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนจะทำได้ดีกว่ามันจะคลายช้าคลายเร็วครับต้องคอยหมุนเช็คมันด้วยนะครับนะ ไอตัว น็อต ล็อกแขนนะครับนะ โอ้โหหมุน เนียนมากนะครับนะ เบอร์ 5,000 นะครับสำหรับงาน หน้าดินเกมใหญ่งาน light jig ทะเลนะครับ PE 1นะโอ้โหจุกๆเลยครับ ตัวนี้นะครับสายนะ เดี๋ยวสักครู่ สายก็จะ3นี่30 ปอนด์จะได้30 มิลจะได้ที่200 เมตร35 มิลได้160 เมตรและ40 มิลได้100 เมตรครับผมโอ้โห100 เมตร40 มิลนะ คุ้มจัดเลยนะครับนะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นสาย เอ็นนะครับนี่ แบรนด์นี้นะครับผมชอบมากนะ Mono Dynamic นะครับนะเป็นน่าจะเป็น monofilament นะซึ่งโคตรโคตรตึงอ่ะมันไม่ยืดนะมันตึงมากเลย ตอนแรกผมจะเอาสายลูมิดแต่ว่าเอาอันนี้ไปใช้ก่อนเพราะว่าตัวนี้ผมใช้งานตี เขาเรียกไงอ่ะ UL นะผมเล่นงาน UL บ่อยนะครับ เป็นสาย N mono นะที่ดีมากนะเดี๋ยวเราจะใส่รอก จริงๆผมก็แบ่งมานะครับนะ จากรอกตัวเก่าด้วย ก็นะครับถือว่าเป็นรอกที่คุ้มค่าคุ้มราคานะสเปคดีนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ฟังกิ๊กเสียงชัดๆเดี๋ยวหา หนังยางก่อนนะครับนะ นี่ครับ โอ้โหเสียง งานปลาบ่อผมบอกเลย เอาไปอัดบึกได้สบายนะครับนะไม่ต้องกลัวพังนะครับนะ คือมันอัดได้หมดเลยครับนะแต่มันอยู่ที่เบอร์รอกนะครับอยู่ที่กำลังเบรกเราจะ modify เบรกก็ได้ให้เบรกเป็นคาร์บอนมันจะได้ แน่นขึ้นนะครับเบรกได้ดีขึ้นและกำลังเบรกเพิ่มขึ้นแต่ถ้า เพราะว่าหลายๆคนอ่ะมักจะเข้าใจผิดว่ารอกถูกๆมันเล่นบึกไม่ได้หรอกใหญ่ๆบึงสำราญมันเล่นได้หมดแหละครับนะขอให้เบอร์มันใหญ่ spool ลึกใส่สายได้เยอะลากปลาลากได้ไกลและกำลังเบรกก็เอาไปโมเองได้นะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยแน่นอนรอบเบรกแค่ไอ้รอบการตกปลาบึกหรือการตกปลาทะเลเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ แขนเป็นตัวหมุนช่วย ในการสู้ปลาแต่ส่วนที่สู้ปลาจริงๆคือคันนะครับคันเบ็ดเนี่ยคือต้องสู้ปลาแต่รอกเนี่ยเยอะมาปุ๊บ หย่อนสายแล้วก็เก็บสาย แล้วก็เย่อเอาคันเย่อมาแล้วก็หย่อนสายหย่อนปลายคันแล้วก็เก็บสาย พอสายตึงปุ๊บไม่ใช่ว่าเอ้ยดึงหมุนแขนปลา สู้นะครับ จะเป็นแขนเกลียวจะเป็นแขนอะไรก็ช่างแขนเสียบก็ช่างพังหมดแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะ หลายๆคนอาจจะชอบมักจะเข้าใจผิดว่ารอกถูกๆมันเล่นไม่ได้หรอกมันต้องเล่นแพงๆไม่ใช่นะครับนะ มันเล่นได้หมดแหละ มันอยู่ที่เราเลือกเบอร์ ความลึก spool นะ มันอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่เรื่องรอกเนี่ยจะถูกจะแพงมันเล่นได้หมดครับ มันไม่เกี่ยวอะแต่ถามว่า เรื่องของสัมผัสการหมุนเทคโนโลยีอะไรที่แต่ละแบรนด์มันใส่มามันก็ไม่เหมือนกัน แล้วมันราคาไม่เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วแต่เกรดแล้วแต่เทคโนโลยีที่เขาจะ สรรพคุณแล้วแต่เขาจะบอกว่ามันช่วยอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับทำให้ได้ยังไงแบบไหนตีไกลขึ้น หรือว่าตีได้ดีขึ้น เก็บสายได้ดีขึ้นนะครับ สายไม่อ้วก สายไม่ล้นนะ ก็แล้วแต่เทคโนโลยีของแต่ละแบรนด์นะครับนะ แต่อย่างผมเนี่ยผมเล่น ผมก็เป็นคนติดแบรนด์นะ Shimano Daiwa Barnack นะครับนะ Penn Abu Garcia หรือว่าจะเป็นทาง พวก แบรนด์ไรนะ Fenwick Browning Broing นะครับนะเป็น Broing พวก Broing เนี่ยผมไม่ค่อยอินนะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่ค่อยเหมาะกับงานตกปลาเท่าไหร่เขาจะไปทางล่าสัตว์ แต่เขาก็ การตกปลามันคือหนึ่งในการล่าสัตว์ไง มันก็ทำให้เขาผลิตรอกมาได้ก็โอเคใช้ได้ไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับนะ แล้วก็ รอกตัวนี้ผมบอกเลยนะรอกแบรนด์ Sougayilang เนี่ย คือส่วนใหญ่เขาจะไม่บอกชื่อรุ่น มันจะมีน้อยมากที่จะมีชื่อรุ่นนะครับนะ เช่นพวก bait casting ตีปลอมก็ Max Series นะครับนะ พวก Max Series ตัวท็อปนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่น มันจะเป็นชื่อรหัสสินค้า มันจะไม่จะเป็นแบบ Sougayilang Ultra Folle อะไรอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีชื่อ มันจะเป็นรหัสสินค้าเลยนะครับ เป็น Sougayilang นะครับ PHX 5,000 เบอร์ 5,000 เป็นสีแดงนะครับ จะมีสีทองนะสีGold Silver นะครับนะ Gold Silver Metallic นะครับนะ ตัวนี้เป็น Red Silver HP Pink Metallic นะครับนะ เป็น knob แต่งเหมือนกันเลย ผมบอกเลย สวยคุ้มนะ งาน แม่น้ำปลาใหญ่ๆ เล่นได้ครับนะ แต่ว่า spool อันนี้อาจจะไม่ค่อยลึกมาก เจ้ารุ่นนี้ spool ไม่ค่อยลึกนะครับนะ มันจะเชิงแบบว่า spool cast นะครับนะ เป็น spool cast ซะส่วน ซะมากกว่านะครับ จากที่การที่ดูความลึกและการจุสายเนี่ย เบอร์ 5,000 จริง ๆ มันจ้องจุ สาย 40 ออนเนี่ย เอ้ย 40 เออ 40 มิลเนี่ย ได้เกือบ 200 เลยนะ ถ้าเอาจริง ๆ อ่ะ เพราะว่า spool มันต้องลึก แต่อันนี้ก็จะเป็น spool cast long cast นะครับนะ มันก็จะทำให้ ตี ใส่สายได้ไม่ใหญ่มาก แต่ว่า มันแลกมากับที่น้ำหนักไม่เยอะมาก เอ้ยน้ำหนักมันก็ไม่ต่างกันมากหรอกแค่ว่ามันทำเป็น spool กลางอะเป็น spool long cast นะครับนะ ก็ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเดี๋ยวเอาไปออกงานเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปออกงานเลย ตัวจริงสวยมากในรูปมันจะดูจืดๆหน่อย พอเจอตัวจริงนะครับ ก็สวยสวยจริงนะครับนะไม่อวยเลย คือผม ค่อนข้างชอบแบรนด์จีนมาก ตอนนี้คือติดเริ่มจะติดแบรนด์จีนแล้ว คือมันเทคโนโลยีมันอะไรหลาย ๆ อย่างมันดีกว่า แล้วราคามันถูกกว่า บางรุ่นอาจจะไม่ถูกกว่า อาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำแต่อะไรหลาย ๆ อย่างมัน make sense มันทำให้เราแบบเฮ้ยราคานี้มันก็ ไม่ต่างกับแบรนด์ดัง ราคานี้ถูกกว่า แต่ได้ทุกอย่างเหมือนแบรนด์ดัง มันก็โอเคกว่า เราก็ เลือกที่เราชอบดีกว่านะครับนะ อย่างผมนะครับเป็นนักตกปลาที่ ไม่ได้บ้าปลานะครับ แต่ บ้ารอกมาก <laughs> บ้าคันบ้ารอกมาก คือชอบซื้อสะสมนะครับนะ แล้วก็ชอบซื้อมาใช้รีวิวนะครับนะ แล้วก็ขาย นะครับ โอ้ยผมบอกเลยตัวจริงสวยมากเลย สวยสวยนะ คือมันสวยแบบธรรมดา แต่ว่ามันก็สวยมีเสน่ห์นึกออกปะ เดี๋ยวรอบเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก่อน ผมจะไปตกปลาที่สะพานปทุม1นะ ก็จะ ไปออกทริปสักหน่อย นี่สวย เดี๋ยวคลิปหน้าถึงจะ คลิปตกปลาเสร็จก็จะเป็นคลิปผ่ารอก นี่สวยสวย สวยนะครับนะ สวยมาก โอ้ยหนอบ ชอบตรงหนอบแต่งนะมันคุ้มตรงหนอบแต่งนี่แหละ แต่มันเป็นแกนย้ำตายนะ แต่ว่ามันถอดไอ้นี่ออกมาได้นะ มันถอดไอ้ตัวกลมๆนี่ออกมาได้นะครับนะ แต่ว่ามันถอดตัวเสายันไม่ได้ ดูความลื่น ลื่นมาก แต่งซิ่งมาเลยนะ ก็จบแล้วครับนะสำหรับ Sougayilang นะครับ เป็นจบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Sougayilang PHX เบอร์ 5000 สี Red HP Pink Silver Metallic <laughs> อยากให้มันดูเก๋ๆหน่อย <laughs> ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ